ถ้าถามว่ารู้จัก BOX WEDDING ไหมนะคะ โอ้โห ใครจะไม่รู้จักคะ ดังขนาดนี้นะคะ
คือชอบ Box ตั้งแต่เห็นแล้ว เพราะว่าทีมงานเสื้อเขาจะชัดเจน
ทางทีม Box Wedding ก็คอยให้คำแนะนำเราทั้งสองคนตลอด
อยู่กันจนรู้สึกว่าทีมเป็นครอบครัว
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Wedding Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของทำไมต้องใช้ทีมงาน BOX WEDDING ทำไมบ่าวสาวถึงนิยมให้ทีมงาน BOX WEDDING บันทึกภาพแห่งความทรงจำวันสำคัญของเขาค่ะ พูดกันง่ายๆเลยนะคะ จุดเด่นของทีม BOX WEDDING นั่นก็คือ ความเป็นมืออาชีพ ถ้าเลือกแล้วสบายใจแน่นอน ไม่ต้องกังวล เลือกแล้วบ่าวสาววันนั้นนะคะ มีความสุขไม่เต็มที่นะคะ กับช่วงเวลาสำคัญนั้นๆได้เลย โดยส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาหาเรานะคะ เรานะคะก็จะแนะนำข้อมูลดีๆนะคะ ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการจัดงานแต่งงานนะคะ ให้กับคู่รักบ่าวสาวนะคะได้เลย เพราะบ่าวสาวถ้าเกิดทักมาทาง ไลน์ แอดนะคะ BOX WEDDING นะคะ ก็จะมีทีมงานมืออาชีพที่เป็น Wedding Planner นะคะ คอยตอบนะคะ แล้วก็คอยให้ข้อมูลที่บ่าวสาวนะคะต้องการได้นะคะ หรือถ้าเกิดโทรมานะคะที่ ศูนย์ แปด เก้า หก หก เก้า เก้า หก หก ห้า นะคะ ก็จะได้พบกับนุ่นเองค่ะ นุ่นจะเป็นคนรับสายนะคะ แล้วก็และเมื่อลูกค้าเลือกใช้บริการกับเรานะคะ เรานะคะจะมีทีมงานหลังบ้านนะคะ ที่คอยสอบถามนะคะ ความต้องการของลูกค้า ข้อกังวลของลูกค้านะคะ และนะคะสิ่งที่บ่าวสาวคาดหวังนะคะ ว่าอยากจะได้งานออกมาประมาณไหนแบบไหนนะคะ
มีโอกาสได้คุยกับทางทีม BOX WEDDING ก็ค้นพบว่าทางทีม BOX WEDDING เนี่ยมีความรับผิดชอบ มีความใส่ใจ มีการลง detail มีการค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม อย่างเช่นตอนจะไป Pre Wedding ก็มีการหาข้อมูลสถานที่ มีการหาข้อมูลว่าชุดอะไรที่ไปถ่ายแล้วจะดีแล้วก็เข้ากับซีนนั้น รวมถึงในช่วงของการวางแผนก่อนแต่งงาน ไม่ว่าจะเป็นสถานที่การ์ดหรืออะไรก็ตาม ผมต้องยอมรับเลยว่าเราไม่มีความรู้ในด้านนี้มาเพียงพอแล้ว ซึ่งทางทีม BOX WEDDING ก็คอยให้คำแนะนำเราทั้งสองคนตลอด
และทีมหน้างานหรือทีมถ่ายของเรานะคะ เราจะให้ความสำคัญมากนะคะ ในเรื่องของมารยาท ความสุภาพ การพูดและการแต่งตัวค่ะ เพราะถือเป็นการให้เกียรติกับเจ้าของงานนะคะ จนมีลูกค้าหลายคู่นะคะ เอ่ยปากชมกับเรานะคะ มาว่าทีมงาน BOX WEDDING เนี่ยเป็นทีมงานที่มีความพร้อมมาก เขาจะมีความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็มีความรู้สึกดีที่มีช่างภาพนะคะ คอยแนะนำนู่นนั่นนี่นะคะ
พอมาถึงบรรยากาศในวันแต่งต้องบอกว่า professional อ่ะคือมืออาชีพมากมาเตรียมตัวตั้งแต่ช่วงแต่งหน้าเก็บภาพบรรยากาศ feeling ทั้งหมดไว้
ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเหมือนกดดันนะ แต่ว่าพออยู่กับพวกพี่ๆเขาก็จะละลายพฤติกรรม ก็เหมือนกับว่ามันก็ทำให้มันออกมาเป็นธรรมชาติ
ทีมงานทุกคนนะคะจะผ่านการอบรมนะคะกฎระเบียบตามมาตรฐานที่ Box วางเอาไว้นะคะ และช่างภาพแต่ละคนเนี่ยดูมีหน้าที่เป็นของตัวเอง แต่งกายสุภาพเรียบร้อย และที่สำคัญด้านหลังสูทมีโลโก้ด้วย planner เขาก็บอกว่าซึ่งดีมากๆเลยเวลาเขาตามตัวช่างภาพเนี่ยเขาก็จะแบบไม่ต้องหายากนะคะ
คือชอบ Box ตั้งแต่เห็นแล้ว เพราะว่าทีมงานเสื้อเขาจะชัดเจนว่าเนี่ยคือทีม Box เขาดูเป็นระบบมาก เพราะว่า Box เนี่ยเขาเป็นทีมแรก ๆ เลยที่มาแบบพร้อมมากทุกคนนี่คือเห็นเสื้อแล้วรู้แล้วว่านี่คือช่างกล้องของงาน แล้วเราจะได้รูปแน่ ๆ ถ้าเราเรียกช่างกล้องทีมนี้อย่างเงี้ยครับก็เลยรู้จัก Box มานานแล้ว
ส่วนในเรื่องของการตัดต่องานนี่ก็เป็นจุดเด่นของเราอีกเหมือนกันนะคะ เพราะเรามีทีมตัดต่อนะคะที่สามารถรองรับนะคะงานของลูกค้าได้เป็นจำนวนมากนะคะ สามารถส่งงานของลูกค้าทุกคู่นะคะได้ตรงตามเวลาไม่ต้องรอนาน เผลอๆนะคะภายในเจ็ดวันนะคะเรามีคลิปสั้นๆหนึ่งนาทีเอาไปให้ดูด้วย อันนี้ความลับนะคะไม่ได้อยู่ใน quotation ด้วยนะคะนี้
แขกของเราที่มาร่วมงานนะครับของ Box เขาจะพิเศษตรงนี้ว่าเขาโหลดรูปได้ทันที วันรุ่งขึ้นเนี่ยมันจะมีรูปสวยๆ มาให้เราเลือกทันทีรวมถึงวิดีโอด้วยบางส่วนที่เป็นไฮไลท์ของงานเนี่ยซึ่งอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเวลาเราไปร่วมงานเนี่ยบางทีวันรุ่งขึ้นเราก็จะลืมแล้ว หรือแบบความสำคัญมันก็จะลดลงไปตามเวลาที่ผ่านไปอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้สำคัญมากๆว่าไม่ใช่ทุกทีมจะทำได้ขนาดนี้ครับ
ตลอดกว่า สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ เรารู้ว่าเราโชคดีมากนะคะ ที่ได้มาอยู่ในวงการนี้นะคะ จากลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่กลายมาเป็นเพื่อนของเรานะคะ
วันแรกที่แบบไม่กล้าเข้ามากลายเป็นแบบเฮ้ยมันมันเปลี่ยนทุกอย่าง ทุกคนทีมงานแบบเป็นกันเอง service ที่ดีมากๆ เรารู้สึกว่าเราน่าจะเลือกถูกแล้วแหละที่มาทาง Box เราอยู่กับ Box ตั้งแต่พรีเวดดิ้งงานแต่งที่ต่างจังหวัด แล้วก็งานแต่งเช้าเย็นที่กรุงเทพ
อยู่กันจนรู้สึกว่าทีมเป็นครอบครัว
และเราก็เหมือนได้รับพลังงานบวกอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะเราอยู่ในมวลแห่งความรัก ทุกคู่ที่มาหาเราคือคนที่กำลังมีความรัก ยิ่งทำให้เราพัฒนาความเป็นมืออาชีพ ยิ่งยิ่งเรื่อยๆขึ้นไปอีก เรามุ่งนะคะที่จะให้คู่บ่าวสาวของเราทุกคู่นะคะ มีความสุขนะคะ ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของทั้งคู่ในวันนั้นค่ะ